สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ อี พี หกสิบเอ็ด นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเรื่องเล่าต่างๆนานาทั่วโลกทั่วโซเชียลมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กันว่าเฮ้ยข่าวนี้มันเกิดขึ้นอีหยังวะบนโลกนี้ครับใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้เจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีข่าวมีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับ สัมภาษณ์งานแบบใดให้เล่นไพ่ทดสอบทักษะการเข้าสังคมครับไปสัมภาษณ์งานครับหนุ่มเจอให้ลองเล่นไพ่โชว์ฝีมือสิบเก้ารอบเพิ่งเข้าใจเมื่อกลับมาถึงบ้านครับฮะ สัมภาษณ์เลยเนี่ย อ่ะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้พูดถึงประเด็นไว้เรื่องนี้ไว้อย่างไรฮะไป โดยเรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นที่จีนนะครับชายคนหนึ่งไปสัมภาษณ์งานครับเจอบริษัทให้เล่นไพ่ตอนคุยงานหรือตอนสัมภาษณ์งานนะครับบอกว่าจะเป็นการทดสอบการเข้าสังคมครับสุดท้ายครับเสียเงินไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับกลับมาบ้านถึงเพิ่งรู้ว่านะครับบริษัทนั้นไม่มีจริงครับเป็นเพียงมิจฉาชีพเพื่อหลอกตุ๋นเอาเงินเท่านั้นครับฮะ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มกันดีกว่าว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป และเรื่องราวนี้นะครับมีรูปแบบการหลอกลวงเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับบนโลกนี้นะครับโดยเว็บไซต์ อี ที Today นะครับรายงานว่านะครับชายชาวจีนคนหนึ่งครับที่กำลังจะหางานครับได้สมัครงานไปบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งครับโดยผู้ให้สัมภาษณ์อ้างว่าต้องทดสอบทักษะการเข้าสังคมของเขานะครับด้วยการเล่นไพ่ครับโดยชายหนุ่มครับเล่นไปสิบเก้าเกมครับสุดท้ายเพราะว่าเขาถูกหลอกด้วยวิธีแอบอ้างการสัมภาษณ์งานนะครับโอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอตามการรายงานของสื่อจีนนะครับชายหนุ่มแซ่หยางจากเมืองอู่ฮั่นนะครับมณฑลหูเป่ยครับได้ส่งใบสมัครไปยังบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับและได้รับการเรียกสัมภาษณ์และในวันนัดสัมภาษณ์นะครับเขาได้พบกับผู้สัมภาษณ์ของบริษัทนะครับและหลังจากพูดคุยกันไม่นานครับผู้ให้สัมภาษณ์ครับอ้างว่าต้องการทดสอบทักษะการเข้าสังคมของเขานะครับจึงพาเขาไปห้องเล่นไพ่ของบริษัทนะครับและชวนให้เล่นเกมไพ่ร่วมกับพนักงานอีกสองคนนะครับเฮ้ยได้เหรอและชายหนุ่มแซ่หยางคนนี้นะครับได้แสดงความตั้งใจหรือความพยายามแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตัวเองถึงการเล่นเกมนะครับจึงเล่นเกมไพ่กับพนักงานสองคนไปถึงสิบเก้าตานะครับแต่กลับแพ้และเสียเงินสดที่พกมาทั้งหมด ห หมื่นห้าพัน หยวนครับหรือประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทไปนะฮะ สมัครงานแบบใดวะเนี่ยและหลังจากนั้นครับหลังจากผู้ให้สัมภาษณ์ก็บอกให้เขากลับบ้านไปและรอคอยการติดต่อนะครับชายหนุ่มแซ่หยางครับเพิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างหลังกลับบ้านนะครับจึงรีบแจ้งตำรวจครับและเจ้าที่มาตรวจสอบสถานที่นั้นครับพบว่าบริษัทก่อสร้างแห่งนี้ที่จริงแล้วเป็นแก๊งมิจฉาชีพครับซึ่งมีผู้ตกเป็นผู้เสียหายและเป็นเหยื่อหลายรายนะครับ และเมื่อเจ้าที่ตำรวจสืบสวนเพิ่มเติมนะครับพบว่าผู้บริหารของบริษัทนี้มีประวัติอาชญากรรมมาก่อนนะครับโดยเคยทำงานในธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทก่อสร้างนะครับจึงใช้ความรู้นี้นะครับรวบรวมแก๊งมิจฉาชีพที่ตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาโดยโฆษณารับสมัครงานปลอมนะครับเพื่อหลอกลวงผู้ที่หางานเข้ามาสัมภาษณ์งานนะครับจากนั้นก็ใช้การพนันเล่นโกงเงินจนผู้สมัครหมดสิ้นนะครับก็คือ <laughs> แผนในแผนแล้ววะเนี่ยและปัจจุบันนะครับแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับถูกตำรวจควบคุมตัวและกำลังดำเนินคดีทางอาญานะครับและส่วนหนึ่งของเงินที่ได้จากการกระทำผิดครับก็ได้ถูกคืนให้กับเหยื่อที่ถูกหลอกไปนะครับ <laughs> สุดยอดฮะไวมากเลยผมลิขิตชัดๆเด็กบนหน้าหนังสือพิมพ์ผ่านไปยี่สิบห้าปีกลายเป็นบ่าวสาวฮะ เด็กลงหนังสือพิมพ์หน้าเดียวกันผ่านไปยี่สิบห้าปีกลายเป็นบ่าวสาวเส้นทางรักครับผมลิขิตชัดๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับปะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับมีเด็กชายเด็กหญิงสองคนนี้นะครับเคยขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์มาด้วยกันนะครับผ่านไปยี่สิบห้าปีครับพวกเขาได้มารู้จักกันมีโอกาสคบหาจนเกิดเป็นความรักครับและได้แต่งงานกันในที่สุดนะครับทั้งสองคนบอกว่ารู้สึกเหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆครับเฮ้ย สุดยอดฮะ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับปะ เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มๆนะครับโดยเด็กชายและเด็กหญิงคนนี้ครับเคยลงหนังสือพิมพ์หน้าเดียวกันนะครับแต่ไม่เคยรู้จักกันนะครับผ่านไปยี่สิบห้าปีครับกลายเป็นคู่บ่าวสาวครับเล่าเส้นทางรักอย่างกับในซีรีส์นะครับโดยเรื่องราวนี้นะครับคู่รักชาวญี่ปุ่นครับโออิซุมิครับทาคุโตะนะครับเจ้าบ่าวครับและคาโตะซายะเจ้าสาวนะครับเข้าพิธีแต่งงานและเริ่มใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับหลังจากคบหาดูใจกันมานานนะครับ แต่เรื่องราวนี้ครับจะน่าสนใจมากที่สุดก็คือนะครับในงานแต่งครับคู่บ่าวสาวได้โชว์หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ที่เก่าจนเหลืองซีดนะครับทำให้แขกหลายคนในงานต่างประหลาดใจครับพวกเขาเล่าว่านะครับความสัมพันธ์ของทั้งสองเกิดจากความมหัศจรรย์เรื่องหนึ่งครับเพราะเคยปรากฏตัวร่วมกันในหนังสือพิมพ์เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับในคอลัมน์ My Baby ครับโดยเล่าถึงเด็กน่ารักอายุ หนึ่งถึงสอง ขวบนะครับ และเรื่องราวอย่างว่านี้ไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ เจ้าบ่าวยังเผยว่านะครับ ทั้งคุณแม่ของเขาและแม่ของเจ้าสาวครับ ต่างเก็บหนังสือพิมพ์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ โดยทั้งคู่มองว่านี่เป็นความทรงจำที่สวยงามและควรค่าแก่การรักษามากนะครับ เฮ้ย ขนลุกเลยว่ะ โดยในตอนนั้นครับ คุณแม่ของเจ้าบ่าวยังเผยอีกว่านะครับ เธอรู้สึกชื่นชมและเอ็นดูเด็กหญิงน่ารักที่อยู่ข้างๆ ลูกชายในหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ โดยชื่อคาโตะซายะนะครับ น่ารักมาก จนตัดสินใจใช้ชื่อนี้ตั้งลูกสาวคนที่สองครับ คุณแม่เจ้าบ่าวเล่านะครับ เฮ้ย เป็นกูเขินนะเนี่ย และเรื่องราวบังเอิญเจอกันครั้งแรกนะครับ เธอยังเสริมอีกว่านะครับ การพบกันครั้งแรกระหว่างสองครอบครัวนะครับ ไม่ได้เกิดในวันที่ลูกๆคบหาดูใจกันครับ แต่เกิดขึ้นในปี สองพันสอง นะครับ ซึ่งหมายความว่า สาม ปีให้หลังจากที่เด็กทั้งสองได้ปรากฏตัวในหนังสือพิมพ์นะครับ ตอนนั้นครอบครัวของเจ้าบ่าวกำลังพักผ่อนที่น้ำพุร้อนในเมืองครับ และได้ยินครอบครัวหนึ่งเรียกลูกสาวตัวเองว่าคาโตซายะ ฮะ และเนื่องจากเป็นชื่อที่ค่อนข้างหายากในสมัยนั้นนะครับ ครอบครัวของโออิสุมินะครับ ทาคุโตะนะครับ จึงเข้าไปสอบถามและได้รู้ว่าครอบครัวของเด็กหญิงที่ชื่อว่าคาโตะซายะ ก็มาเที่ยวพักผ่อนในที่เดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งสองฝ่ายเพียงแค่พบกันในเวลาสั้นๆครับ ตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่ได้มีมือถือโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนเหมือนสมัยนี้ครับ ทั้งสองครอบครัวจึงไม่ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่อกันนะครับ และจุดเริ่มต้นของความรักนะครับ ในเวลาผ่านไปนะครับ ความสัมพันธ์ของโออิซุมิทาคุโตะนะครับ และคาโตะซายะครับ กลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งหลังจากอีก สิบห้า ปีผ่านมานะครับ ทั้งคู่พบกันเมื่อตอนมัธยมปลาย ขณะที่ทำงานพาร์ทไทม์ในโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ เมื่อเห็นชื่อคาโตะซายะ และโออิซุมิคาคุโตะนะครับ สงสัยว่านี่อาจจะเป็นเด็กหญิงที่เคยปรากฏตัวในหนังสือพิมพ์ร่วมกับเขา แต่เนื่องจากงานยุ่งมากและขี้อายครับ เขาจึงไม่ได้พูดกับคาโตะซายะนะครับ อืม เอ๊ะแรกไง และจนกระทั่ง สอง ปีต่อมานะครับ ทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งในพิธีจบการศึกษาของโรงเรียนครับ และถ่ายรูปด้วยกันนะครับ จากนั้นครับ โออิซุมิทาคูโตะนะครับ กล้าชวนคาโตะซายะครับ ไปทานอาหารเย็น ก็คือรวบรวมความกล้านะครับ ทั้งสองเริ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่อกันผ่านโซเชียลมีเดียครับ ส่งข้อความไปจนมาจนเริ่มออกเดทกันครับ เฮ้ย น่ารักจังวะ และถึงแม้ว่าทั้งสองคนอยู่คนละเมืองกันนะครับ แต่เจ้าบ่าวก็ขับรถไปหาเจ้าสาวทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อพาออกเดทครับ ทั้งสองมีความสนใจและมุมมองต่อชีวิตที่คล้ายคลึงกัน เจ้าสาวกล่าวว่านะครับ เรารู้สึกเหมือนเกิดมาเพื่อกันและกัน คนมักจะบอกว่ามันคือพรหมลิขิต เราจะได้แต่งงานกัน ว้าว และแขกในงานหลายคนก็ต่างประหลาดใจครับกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะครับ และมีผู้หญิงคนหนึ่งถึงกับกล่าวว่าเลยนะครับว่านี่เรื่องจริงหรือเปล่า และคุณแม่ของเจ้าบ่าวก็กล่าวด้วยน้ำตาว่ามันเหมือนพรหมลิขิตและโอกาสที่ทำให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันและในที่สุดวันนี้พวกเขาก็เป็นสามีภรรยากันโอ้โหฟังรู้สึกตื้นตันเหมือนกันนะเนี่ยงานแต่งของทั้งคู่ครับยังจัดขึ้นที่โรงแรมที่พวกเขาเคยทำงานพาร์ทไทม์สมัยมัธยมครับสถานที่ที่พวกเขาได้พบกันครั้งแรกในวัยผู้ใหญ่นะครับโอ้ยสุดยอด เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมว่าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลทุกรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ รีบพูดใช่ไหมใช่ เพราะเวลาพูดช้ามันจะง่วงไง เออขอบคุณทุกคนด้วยครับไป